Feet เท้า meet พบ sweet หวาน greet ทักทาย Heel ส้น beef เนื้อวัว Heel ส้น beef เนื้อวัว Street นั้นคือถนน Hello everyone เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูต่ายก็จะพามาสะกดคำศัพท์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่สะกดด้วย double e หรือว่า e สองตัวนะคะ ที่มันออกเสียง e นะคะ ก็วันนี้ตัวสะกดนะคะจะ mix ด้วยกันนะคะ ก็มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ คำแรกก็คือคำว่า feet ค่ะ feet คำนี้สะกดด้วยสระ double e นะคะ e สองตัวออกเสียงสระ e นะคะ แต่พยัญชนะต้นเป็นตัว f นะคะ แล้วตัวสะกดจะเป็น t เพราะฉะนั้นมันจะสะกดว่า f e t feet นะคะ feet f e t feet ตัวนี้แปลว่าเท้านั่นเองนะคะ แต่เป็นเท้าสองข้างขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นเท้าข้างเดียวเราจะเรียกว่า foot นะคะ โอเคค่ะ คำที่สองนะคะ the second word ก็คือคำว่า meet ค่ะ meet เหมือนคำว่า fit เมื่อกี้เลยนะคะ แค่เราเปลี่ยนพยัญชนะต้นจาก F เป็น M m e t meet m e t meet นะคะ meet ตัวนี้แปลว่าจาก chant ที่ครูต่ายร้องเมื่อกี้มันแปลว่าพบใช่ไหมคะ แต่มันมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือแปลว่าประชุมก็ได้นะคะ meet แปลว่าพบ แปลว่าเจอ แปลว่าประชุมก็ได้นะคะ โอเคค่ะ the third word นะคะ ก็คือคำว่า sweet นะคะ sweet ฟังจากคำศัพท์แล้ว พยัญชนะต้นจะมีกี่ตัวคะ มีสองตัวคือ sw นะคะ s กับ v w นะคะ มันจะอ่านเป็น sweet ส่วนตัวสะกดก็เป็น t เหมือนเดิมนะคะ เป็น sw e t sweet sw e t sweet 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 ไปสวีทกันไหม sweet sweet ภาษาไทยเรียกว่า sweet นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ sweet นะคะ sweet แปลว่าหวานนั่นเองนะคะ sweet แปลว่าหวานนะคะ โอเคค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่า greet ค่ะ greet ตัวสะกดเหมือนเดิมนะคะ สระตัวเดิม แต่พยัญชนะต้นเปลี่ยนเป็น ฟังจากคำศัพท์แล้วน่าจะเป็นตัวอะไรคะ Greet ค่ะ greet gr ใช่ไหมคะ gr gr g แล้วก็ r นะคะ gr e t greet gr e t greet นะคะ แปลว่าทักทายนะคะ greeting ก็คือการทักทายนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนจากตัวสะกดเป็นจาก t เป็นตัวอื่นนะคะ คำต่อไปก็คือคำว่า heel ค่ะ heel heel คำนี้พยัญชนะต้นเป็น h นะคะ h e l heel h e l heel ตัวนี้แปลว่าส้นเท้านะคะ โอเคค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่า beef ค่ะ beef พยัญชนะต้นต้องเป็นตัวอะไร B เบอร์หรือ D เดอ ต้องเป็น B เบอร์ใช่ไหมคะ B E F beef B E F beef นะคะ ตัวนี้แปลว่าเนื้อวัวนั่นเองนะคะ และคำสุดท้ายย้อนกลับมาที่ตัวสะกดเป็น T เธออีกหนึ่งคำนะคะ ก็คือคำว่า street ค่ะ street street ตัวนี้ต้องมีพยัญชนะต้นเป็น str นะคะ มี 3 ตัวเลย S T T แล้วก็ R เป็น str str นะคะ str E T street str str E T street นะคะ street เนาะ street ตัวนี้แปลว่าถนนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรามาร้องกันอีกรอบหนึ่งนะคะ Feet เท้า meet พบ sweet หวาน greet ทักทาย Hill ส้น beef เนื้อวัว Hill ส้น beef เนื้อวัว street นั้นคือถนน หวังว่าทุกคนจะได้คำศัพท์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ อย่าลืมช่วยแชร์นะคะ ช่วยให้กำลังใจครูต่ายด้วยการแชร์ การกดไลค์ การคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อที่ครูต่ายจะได้ทำคลิปต่อไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ Thank you for watching นะคะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย.